สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับคุณเอเลี่ยนครับผม
คุณเดอะหงัดนะครับ คุณอมยิ้มนะฮะ
ครับ
เรามีความสุขทุกครั้งที่มาเจอคุณผู้ชมอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นประจำนะครับกับเราสองคนนะครับผมเอเลี่ยนนะครับ
ครับ อืม ครับผมเด็กอาจครับผม
ครับที่จะมาเจอคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะวันนี้เรามีหนึ่งศิลปินครับที่จะมา
อ่า ครับ แต่ผมว่าศิลปินคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
เฮ้ยทำไมอะเขามีไข่ดาวมาด้วยเหรอ ไข่ดาวเพิ่มอีก5 บาท
<laughs> ดูจากนามสกุลเขาแล้วน่าจะ นะ
เออเฮ้ยนามคุณเขาเหมือนสายการบินสายการบินหนึ่งอะ
เหมือน ยาถ่ายพยาธิยี่ห้อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว มันคนละอย่างกันไหม
เอาเหรอ
เอาเดี๋ยวเราเจอเขาเลยดีกว่านะครับ
ครับผม คุณชิต การูด้าครับ
ครับเชิญครับเชิญเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชิต
คุณ
การูด้า
นะฮะอันนี้คือ
ครับผมครับ
ถูกนะฮะ
นามสกุลจริงๆของคุณเลยหรือเปล่า
ถูกต้องฮะชิต
อ๋อเหรอ
การูด้า
การูดา
คือ
การูด้า
ถ้าเดาเนี่ยน่าจะเป็นแบบภาษาแบบยาวีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับก็เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ เอาเหรอ
ใช่ครับใช่
คุณเป็นลูกครึ่ง
ใช่ครับเป็นไทยเต็มตัวนะครับไทย
เอาเฮ้ย
เอาเดี๋ยวคุณช่วยบอกนามสกุลหน่อยครับว่า
เอาเฮ้ย
การูด้า
เป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
การูด้านี่ผมใช้เป็นนามแฝง
อ๋อแล้วทำไมถึงใช้อันนี้มีความหมายยังไงบ้างไหมฮะ
เป็นนามแฝงใช่ มีความหมาย
อืม
เดี๋ยวขอสืบ ย้อนกลับไปนิดนึงครับคือผมเรียนศิลปะมา
ได้
โอ
อ๋อครั้บ
เรียนศิลปะมาก็
ด้านไหนด้านวาดหรือว่าด้านปั้นหรือยังไง
จิตรกรรม
จิตรกรรมก็เขียนใช่ไหม
ใช่เขียนเสร็จแล้วก็นับถือองค์พระวิษณุ
ครับ
ครับ
อืม
องค์พระวิษณุเสร็จแล้วก็ ตอนที่ทำเพลงขึ้นมาก็อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเอง
ครับ
อืม
ก็คิดว่าเอ๊ะ เราทำอะไรให้มันเกี่ยวข้องต่อเนื่องกับสิ่งที่เรา
นับถือ
นับถือมาก็
ครับ
เออ
คือว่าเกาด้าก็คือความหมายก็คือครุฑ
อืมใช่ใช่
ครุฑ
เป็นภาษาอะไรครับเดี๋ยวโทษที
ภาษาอังกฤษนี่แหละฮะ
ภาษาอังกฤษครุฑเกาด้า
การูด้า
ใช่ใช่ใช่
ครุฑนี่ก็คือเป็นพาหะของพระวิษณุ
พระนารายณ์พระวิษณุ
ครับ
เป็นพาหะวิษณุ
ครับ
ผมนับถือพระวิษณุนะโอเคก็เลยได้ที่มาจากตรงนี้
อ่า
อ๋อคือเราก็แบบเปรียบเสมือนตัวเองว่าเป็นพาหนะของท่านอะไรอย่างงี้อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยที่มาที่ไปไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาเห็นไหม
การูด้า
นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เรียนทางด้านศิลปะแบบนี้เนี่ยเขาคือศิลปะไม่ว่าจะเป็นงานปั้นงานวาดนะเพื่อนๆผมหลายๆคนผมก็มีเขาจะเป็นศิลปินในเรื่องราวของดนตรีด้วย
ครับ อืม อ๋อ
ชอบร้องเพลงร้องรำทำเพลงใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ส่วนใหญ่
เอามันสุนทรีเหรอ
คู่กันคู่กัน
มันสุนทรีเหรอ
ตรีใช่สุนทรีสุนทรียะสุนทรียะ
เออใช่ใช่ คือเวลาวาดภาพเนี่ยอย่างเห็นอย่างอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาแกวาดแกก็ต้องแบบ
จะมีอารมณ์ศิลปินใช่ไหม
มีดนตรีบรรเลงนะแล้วแกก็จะวาดไปตามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อเออเออเออ
ถ้าไม่มีดนตรีภาพออกมามันก็ไม่มีชีวิตชีวาอย่างนี้
ถูกต้อง
อ๋อ
ภาพจิตที่มันจะออกจากจิตวิญญาณของเราที่เราถ่ายทอดออกมาไม่ว่าถ่ายทอดมาทางด้านอารมณ์ที่ออกมาสู่ปลายพู่กันสู่มือหรือ
ครับ
อืม
เท้าเราที่เรา
อืม
จินตนาการออกมาบนเฟรมผ้าใบมันจะออกมาจากจิตข้างในจิต
ครับ
ครับ
วิญญาณของเรา
เออเอาละนั่นคือเรื่องราวของการสร้างงานศิลปะทางจิตรกรรมแล้ว
อืม
ครับ
เรื่องของการสร้างงานศิลปะทางดนตรีล่ะฮะ
เออ
ครับ
เรา เราใช้หลักอะไรยังไงในการที่จะทำผลงานของเราขึ้นมา
หลักการทำผลงานก็คือเราต้องมีความรู้สึกมาก่อนความรู้สึกว่าเราชอบฟังเพลง
อืม อืม ครับ
ชอบฟังเพลงมาก่อนชอบทุกคนม
ความเป็น
ีเป็นแบบนี้มาก่อน
สไตล์ไหนครับถ้าคุณชอบเพื่อชีวิต
เออ
ผมชอบถ้าถามว่าสไตล์ไหนตอนสมัยวัยรุ่นเริ่มย่างก้าววัยรุ่นก็ชอบเพลงเพื่อชีวิต
ใช่ไหม
อืม
อืม
พอเริ่มอายุมากขึ้นมาหน่อยก็เริ่มฟังได้ทุกแนวแล้ว
อ
อ๋อ
จะเป็นอืย่างนั้นเป็นอย่างนั้นตอนนี้ก็ฟังได้ทุกแนวแต่
ม ครับ
อืม
ถ้าทำผลงานออกมาก็ยังทำเป็นเพื่อชีวิต
เออ อ๋
อืม
เหมือนเดิมเพราะว่า
อ
ครับ
สไตล์อื่นเรายังไม่ถึงพูดง่ายฟังได้
คือ เราฟังได้อะไรได้
แต่เรา
อืม
แต่ว่าเราอาจจะยังแบบว่า
ถ่ายทอดได้ไม่ดี
อ๋อใช่คำ
ครับ
ครับบอกพูดตรงครับใช่
นี้แหละนะครับ อืมๆ
แล้วมาร้องเพลงนานยังครับ
ก็ร้องมานานแล้วแต่ว่าตอนก็เพิ่งมาได้ทำ
เป็นจริงเป็นจังอืม
เป็นจริงจัง
อืม
ก็ ยังเพิ่งเริ่มสักประมาณเดือนได้ครับ
เหรอครับเรื่องราวของเพลงนี้นอกจากเราร้องแล้วเรามีทำส่วนอื่นของเกี่ยวกับเพลงไหมครับแต่งอะไรยังไงบ้างไหม
อ๋อ
ก็มีครับมีเพลงที่ในชุดแสงแรกที่ผมทำมาก็มีชื่อเพลงเพ้อเจ้อ
อืม ครับ
ก็
เหมาะกับตัวเรา
เนื้อร้องเอง
<laughs> อ๋อเนื้อร้องเอง
<laughs> เนื้อร้องเองแล้วก็ทำนองเองครับครับ
เออ
อืมครับ
เอ้ยออกเคยออกอัลบั้มมากี่ชุดแล้วครับเนี่ย
ส่วน ชุดนี้ชุดแรกครับก็ซึ่งเพิ่งออกไปตอนนี้ลง
ชุดแรก
YouTube ไปก่อนปล่อยซิงเกิลไปก่อนก็สี่เพลงก่อนก็
คือปล่อยเป็นซิงเกิลมาก่อนอ๋อ สี่เพลง
เหลือที่เหลือก็กำลังทำอยู่กำลัง
อืม
mix กันอยู่
เออไหนๆก็พูดเรื่องเพลงแล้วไล่มาทีละเพลงเลยแล้วกันนะสี่เพลง
อืม เออนั่น
กับ
ที่คุณบอกมาเนี่ยมีเพลงอะไรบ้างครับ
สิมีเพลงอะไรบ้างครับ
เพลง เพลงหัวเลยนะก็
อืม
เพลงชื่อเพลงก้าวย่างตามทางพ่อ
อ๋
ก้าวย่างตาม
แต่
อ
ทางพ่อ
งเพื่อถวายพ่อหลวงของเรา
อ๋ออันนี้เพลงนี้แต่งช่วงไหนครับ
อืม
เพลงนี้ คนที่แต่งจริงๆเป็นเพื่อนเรียนห้องเดียวกันเรียนศิลปะเหมือนกัน
ครับ ครับ
ชื่อ คมสันดำศรี
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าดูจากประวัติแล้วก็เป็นน้องของอาจารย์ยงยุทธวงศ์ด้ามขวาง
อ๋
อ๋อ
ที่
อ
มีชื่อเสียงอยู่
ครับ
ปัจจุบันนี้ฮะ
อื มๆ
ครับ
แล้วในเพลงนี้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ความ เพลงเนี้ย จริงๆแล้วผมไม่กับเพื่อนก็ปรึกษากันไม่ได้ขยายเนื้อหาอะไรมากมายเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าในหลวงท่านเป็นคนที่
อืมๆ อืม อืม
ทำทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อทุกคนแล้วก็ทำในหลายๆแขนงที่ทุกคนเป็นอยู่
อ้อ ครับ อืม
เราก็มารวบรัดกันว่า สรุปกันว่าทำความดี
อื
อืม
ทำความดีสั้นๆง่ายๆเข้าใจความครับ
ม ครับ อื มไม่ว่าจะอะไรก็ตามทำความดีทำสิ่งดีๆนี่แหละนะครับ
ครับ ทำความดี
ครับเพลงต่อไป
ใช่
จากนั้นครับ
ครับผม
เพลงต่อไปก็ชื่อเพลงโลเลเซซัง
อื
โลเลเซซัง
โลเลเซซัง
ม
เป็นยังไงฮะพูดถึงหน่อยครับเพลงนี้
ครับ เออ
โลเลเซซังคือ หลายๆท่านหลายๆคนในชีวิตเนี่ย เดินทางบางที ก้าวย่างผิดพลาดพลั้งไป
อืม
ครับ
เจออุปสรรค
อืม
อืม
พอเจออุปสรรคแล้วก็ มีปัญหาความรักความใคร่เข้ามา
ครับ
ก็ ไม่ประสบความสำเร็จ
มันก็เป๋ไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้างอืม
ถูกต้องครับถูกต้องก็โซเซโซซัดไปตามเนื้อหาแต่ละคนตามวิธีทางของแต่ละคน
ครับ อืม
ก็ สื่อให้รู้ว่าทุกคนในเมื่อว่า เราเจออุปสรรคแล้ว
อืม
เราก็สามารถตั้งหลักขึ้นมาใหม่ได้แล้วก้าวย่าง
ครับ
ครับ
ไปข้างหน้าต่อไปได้
อ๋อ
เขียนเองใช่ไหมเพลง
เพลงนี้ก็ คมสันเหมือนกันคมสันเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ครับ
ส่วนมากเลยของผมช่วงนี้จะเป็นคมสันดำศรีของผมก็
อืม
อืม
เป็น เพอร์เจอร์แล้วก็อีก2 เพลงที่กำลังทำอยู่ยังเขียนเองแต่ว่ายังทำดนตรียังไม่เสร็จ
ครับ อืม
ครับ
อืม
มาอีกเพลงหนึ่งเพ้อเจ้อใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้
ครับ เพอร์เจอร์เพอร์เจอร์
เป็นเพลงยังไงครับเพลงนี้เพลงเร็วหรือ
ครับ พูดถึงอะไรบ้าง
เพอร์เจอร์ผม
เพลงช้า
ตั้งชื่อว่าเพลงเพอร์เจอร์ก็คือว่า เพอร์เจอร์สไตล์
อืม
ชิต การูด้าก็คือความรู้สึกของผมเองแค่นี้
ครับ
เป็นความรักหรือว่ายังไงฮะหรือว่า
ก็คือ เป็นความรักครับเป็นความรัก
อืม
อืม
เป็นความรักก็ เพ้อเจ้อบ่นเพ้อไปเรื่อยคือก็
อ๋อพร่ำเพ้ออะไรพรรณนาไปเรื่อยๆเออ
นึก จินตนาการในความรู้สึกของเราว่าเรามีความรักนะมีผู้หญิงแล้วก็จากเราไปแล้วก็โหย
อ้อ
อืม
หาคือบ่นพรรณนา
อืม
อ๋อ
ไปเรื่อย ก็มาได้เป็นเพลง
อ๋อ
อ๋อนึกภาพตามออกแล้ว
ได้เป็นเพลง ครับ
เออเหมือนกับแบบ
คือแกจินตนาการ
รำพึงรำพันกับตัวเอง
เอ
ถูกต้อง
อะไรเงี้ย
อ
ถูกต้อง
ชีวิตถ้าเกิดมาตั้งแต่ไหนทำอะไรผู้หญิงยังไงอะไรอย่างงี้
ใช่
ผิดหวังสมหวังบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
อย่างงี้ใช่ไหม
ดูทางพี่แก
<laughs>
ฮะ
เข้าใจความรู้สึกเพลงนี้ดีน่
โอ้
ครับผม
เขาเป็นคนเพ้อเจ้อไง
าจะเป็นคน
<laughs> มันเป็นทางของผมเองครับผมแหม
เขาก็เลยเข้าถึงเพลง
เออ
อีกเพลงหนึ่งครับ
ครับ
รักจังหูเลยก็คือออกสำเนียงใต้นิดนึง
รักจัง ไม่นิดนึงหรอกครับรักจังพูดเลย
อืม
เยอะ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 
เยอะเลยแหละครับ
<laughs>
<laughs> รักจังหูเลยก็คือว่า ก็เกี่ยวความรักเหมือนกัน
อืม
ครับ
ก็พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เรายังรักอยู่นะ
อืม
ครับ
อะฮะ
แต่ก็ทำไมถึงมาทำกับเราอย่างงู้นงี้ให้เราเจ็บช้ำแต่ก็
อืม
อ๋อ
ถึงจะทำไงเราก็ยังรักอยู่
ก็ยังรักอยู่แต่ก็บ่นนิดนึง
ใช่บนนิดนึง
อ๋ออะฮะก็เป็นแนวเพลงสไตล์เพื่อชีวิต
ใช่ครับใช่
อ่า
อืมนะครับ
ใช่
ตอนนี้ก็ทำมาเป็น4เพลงก่อน
อืม
ใช่ครับ
มี MV ยังครับ4เพลงนี้
ยังครับยังครับก็การเตรียมตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมทำ MV เหมือนกัน
แล้ว
อืม
วางแผนกันอยู่
สามารถเข้าไปรับชมรับฟังอะไรได้ยังไงที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ถ้าฟังได้ในทางYouTube อะครับ YouTube ก็เป็นฟังเป็น
YouTube
MP3 แล้วก็มีภาพชื่อ
อ้อ
พิมพ์คำว่าอะไรครับถึงจะเห็น
เพลง พิมพ์ไปว่าชิต การูด้า
อ่า
อื ม
กออาการออูรูด
อืม
อ่า
ออาดาดาโทดาการูด้าชิตการูด้า
อืม อ้ออืมนะครับ
อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากผลงานถึงแฟนเพลงหน่อยแล้วกันครับ
ใช่ใช่ครับผม
ครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับจาก ผลงานส่วนใหญ่ จะแต่งออกมาหรือว่าจะรวบรวม ออกมาด้วยความรู้สึก รู้สึกจากชีวิตจริง
อืม
80-90% บางเพลงก็
อืม
100% ที่กำลังจะทำอยู่ความรู้สึก
อืม ครับ
สื่อออกมาให้ท่านผู้ชมรับฟัง
อืม
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฝากด้วยนะครับผมชิต
ครับ
การูด้า
อืม
อืม
ครับ
นะครับ
แล้วเขาไปติดต่อ Facebook อะไรยังไงติดต่อจ้างงจ้างงานไปนู่นไปนี่เออ
เออนั่นแหละสิช่องทางในการติดต่ออะไรเงี้ย
ก็ ผมลง Facebook ก็มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับมี
ครับผม Facebook
ครับ
เบอร์โทร
ชื่อว่า
ชื่อชิตการูด้าเหมือนกัน
ชิดการูด้ามีเหมือนกัน
อ๋อเหมือน
ที่
ครับ
กัน
search ในยูทูบได้เลย
ครับ เบอร์โทรก็ 0986469499
อืม อืม
ครับ
อืมนะครับก็ติดต่อได้
เวลาไปเป็นยังไงครับเป็นวงหรือว่าไปเดี่ยว
ไปเป็นวงครับเป็นวงครับมี
ไปเป็นวง
อืมนะครับวงยังมี 4คนนะครับนั่งล้อมกัน
backup มี ครับ ครับ
ครับ <laughs> เอ๊ะไม่ใช่วงดนตรีแล้วมั้งอย่างนั้น
นะฮะอ้าวนี่ก็เป็นหนึ่งศิลปินต้องบอกว่าหน้าใหม่เนาะ
ใช่นะครับอืม
ครับครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะในแนวเพื่อชีวิตนะ
ครับ
ใช่นะครับกับคุณชิตการูด้า
ฮะ เดี๋ยวช่วงท้ายเขายังอยู่นะเขายังอยู่เดี๋ยวมาเล่นสดๆให้เรา
เหรอ อ๋อ
ครับผมครับ
ได้ชมกันแต่เราสองคนหมดหน้าที่แล้ว
ใช่ หมดหน้าที่แล้วนะวันนี้ขอบคุณคุณชิตการูด้า
ต้องไปก่อนนะฮะ ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ด้วย
ผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ อะไรช่วงหน้า
ครับเดี๋ยวชมคุณชิดช่วงต่อไป
เล่นสดกันนะครับ
เราไปก่อนนะครับ
ครับผมครับ
กลับมาครับ
สวัสดีครับ
จะเดินตามรอยเท้าพ่อไป จะมีใครไหม ไปด้วยกัน ฉันมั่นใจว่ามีเป็นล้าน ล้าน ตามรอยพ่อนั้นไม่อับจน ร่อนแรมทางทางทั่วถิ่นไทย ให้เราเดินไป ได้มั่นคง ให้ไทยเป็นไทย ได้ดำรง ขอกราบบาทองค์พ่อภูมิพล นี้ วันนี้พ่อจากเราไป น้ำตาใครๆก็ไหลริน ท่วมฟ้าท่วมดาวท่วมดิน ธรณินรำให้อาลัยลา สัญญาจะทำความดี เพื่อแผ่นดินนี้แม้พี่ชีวิน ตราบชีพวางไว้ มาลายสิ้น จะขอเป็นดินใต้ร่มโพธิ์ทอง ร่อนแรมทั้งทางทั่วถิ่นไทย ให้เราเดินไป ได้มั่นคง ให้ไทยเป็นไทย ได้ดำรง ขอกราบบาทองค์พ่อภูมิพล นี้พ่อจากเราไป น้ำตาใครๆก็ไหลริน ท่วมฟ้าท่วมดาวท่วมดิน ธรณินรำให้อาลัยลา สัญญาจะทำความดี เพื่อแผ่นดินนี้แม้พี่ชีวิน ตราบชีพวางไว้ เมื่อลายสิ้น จะขอเป็นดินใต้ร่มโพธิ์ทอง ตราบชีพวางไว้ เมื่อลายสิ้น จะขอเป็นดินใต้ร่มโพธิ์ทอง ตราบชีพวางไว้เมื่อลายสิ้น จะขอเป็นดินใต้ร่มโพธิ์ทอง